นับเป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเกิน ที่ประเทศจีน ปกครองด้วยระบอบราชาหรือจักรพรรดิจีน จนมาถึงราชวงศ์ชิง ราชวงศ์สุดท้ายของจีน ตอนนั้นคริสตศักราช 1893 ได้มีชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น นามว่าเหมาเจ๋อตง เหมาเจ๋อตงเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1893 ประธานเหมาหรือเหมาเจ๋อตงเกิดในจังหวัด หูน นา โดยจังหวัดหูนนาหรือหูนนา คือจังหวัดที่เหมาเจ๋อตงเกิด ซึ่งเหมาเจ๋อตงเกิดในปลายราชวงศ์ชิงของจีน ตอนนั้นเหมาเจ๋อตงเกิดในครอบครัวชาวนาที่มีพี่น้อง3คน รวมเหมาเจ๋อตงเข้าไปด้วยก็มี3คน ตอนนั้นเหมาเจ๋อตง ได้ออกจากบ้าน และได้ไปแต่งงานกับผู้หญิง มาหลายคนมาก ซึ่งผู้หญิงเหล่านั้นก็ต่างช่วยเหมาเจ๋อตงต่อสู้กับการเมือง จนพวกเธอนั้น ถูกทิ้งโดยเหมาเจ๋อตง และเหมาเจ๋อตง ก็กลายเป็นคนที่ ต่อสู้เพื่อการเมือง ถึงแม้เบื้องหลังจะเต็มไปด้วยคราบน้ำตาของคนที่รักเหมาเจ๋อตง เหมาเจ๋อตงมีบทบาทสำคัญในช่วงคริสตศักราช 1919 ถึง 1940 เมื่อตอนนั้นประเทศจีนเกิดสงครามกลางเมือง ระหว่างฝ่ายจีนใต้กับจีนเหนือ โดยมันเกิดจากที่ว่า มีความ ไม่เป็นธรรมในอุดมการณ์และมีความทุจริตในรัฐบาลเลยทำให้เกิดสงครามกลางเมืองในประเทศจีนระหว่างจีนเหนือกับจีนใต้ ตอนนั้นเหมาเจ๋อตง ได้นำกองทัพ แบบกองโจร เข้าทำลายล้างกองทัพ พรรคจีนนิยม ในช่วงสงครามกลางเมืองนั่นเอง โดยเหมาเจ๋อตงนั้นมีชื่อพรรคว่า พรรคจีนคอมมิวนิสต์ เขาได้นำกองทัพจีนคอมมิวนิสต์ เข้าจัดการกองทัพจีนนิยม เข้าจัดการกองทัพของพรรคจีนนิยม ตั้งแต่การทำสงครามแบบกองโจร และเขา ได้รับการสนับสนุนจากชาวนาและแรงงานในการต่อสู้ในสงครามกลางเมืองนี้จนเมื่อปีคริสตศักราช 1949 ในวันที่ 1 ตุลาคม 1949 สงครามกลางเมืองของจีนที่เกิดตั้งแต่ปี 1919 ถึง 1949 นั้น เป็นช่วงเวลาที่เป็นสงครามกลางเมืองของจีนยาวนานเหลือเกิน ตอนนั้นเหมาเจ๋อตงได้นำกองทัพกองโจร ที่อยู่ในพรรคจีนคอมมิวนิสต์ของเขาที่ได้รับการสนับสนุนจากชาวนาและแรงงาน ปราบทัพจีนนิยมได้สำเร็จ ซึ่งตอนนั้นสงครามกลางเมืองของจีนที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี 1919 ถึง 1949 ก็ได้สิ้นสุดลง ด้วยชัยชนะก็คือพรรคของเหมาเจ๋อตง นั่นก็คือพรรคจีนคอมมิวนิสต์และตัวของเขา เหมาเจ๋อตง ได้ทำการเปลี่ยนประเทศจีนให้กลายเป็นประเทศแบบพรรคคอมมิวนิสต์ นั่นเอง เหมาเจ๋อตงได้พาประเทศจีนเข้าสู่ยุคใหม่ และเหมาเจ๋อตงได้ทำการเปลี่ยนแปลงการเมืองของจีนสังคมเศรษฐกิจ จนในตอนนั้นการเมืองของจีน มีผลต่อการเมืองของทั้งโลกด้วยในศตวรรษที่ 20 สวัสดีครับ